ตอนนี้เราอยู่ศูนย์สิริกิติ์ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ ยิ่งใหญ่อลังการครับ ฝนตก บรรยากาศกรุงเทพนะครับสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ประชุม สิริกิติ์นะครับ ฝนตกบรรยากาศฝนตกในเมืองหลวง นี่ครับศูนย์สิริกิติ์ที่เราจะมาทำงานวันนี้นะครับ ที่เราจะมาฝึกงานงานวันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมาก สวยมากเลยครับนี่บรรยากาศเมืองหลวง คนบ้านนอกของเรามาเจอโอ้โหตื่นเต้นน่าดูเลยครับ ดูไกลนะครับ